ท่านผู้ชมครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทย ผมจะนำเรื่องมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการโครงการหนึ่ง ชื่อว่าโครงการศูนย์ทดสอบยางล้อ ศูนย์ทดสอบยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ จะสร้างขึ้นในระดับที่ได้มาตรฐานของโลกเลยนะครับ ในวันนี้นอกจากเรื่องของที่จะศูนย์ทดสอบยางล้อแล้ว ผมได้ชวนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาเล่าให้เราฟังด้วยมันเป็นยังไง มันมีประโยชน์ยังไง มันสำคัญอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะให้เจอท่านรัฐมนตรี ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าศูนย์ทดสอบยางล้อในระดับมาตรฐานโลกนี้เป็นอย่างไรครับ
ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ชิ้นส่วน และยางล้อเป็นสินค้าอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งของประเทศมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่มีปริมาณการผลิตเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน และเป็นอันดับ 12 ของโลก ด้วยความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ คาดว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ ชิ้นส่วน และยางล้อจะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยผลิตภัณฑ์ยานยนต์มีมูลค่าการส่งออกกว่า 571,000 ล้านบาท และชิ้นส่วนมีมูลค่าการส่งออกกว่า 275,000 ล้านบาท และยางล้อมีมูลค่ากว่า 119,000 ล้านบาท แต่ผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ชิ้นส่วน และยางล้อ ส่วนใหญ่ยังขาดมาตรฐานในการทดสอบเพื่อรับรองคุณภาพตามมาตรฐานสากล จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการไทยจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพสินค้า เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และเป็นไปตามความต้องการของประเทศคู่ค้า เพราะสินค้าจะขายดี ต้องมีคุณภาพได้มาตรฐาน ปัจจุบันประเทศไทยทั้งภาครัฐและเอกชนยังไม่มีหน่วยงานให้การทดสอบ และรับรองผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ชิ้นส่วน และยางล้อ ที่ได้ตามมาตรฐานสากล ต้องส่งไปทดสอบและรับรองยังต่างประเทศทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ยางล้อรถยนต์ตามมาตรฐาน UN R117 จึงมีความจำเป็นต้องเร่งจัดตั้งศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติขึ้นในประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ ส่งเสริมและยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ตลอดจนทำให้ประเทศไทยเป็นผู้นำและเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยานยนต์ ชิ้นส่วน และยางล้อในภูมิภาคนี้ ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติ เป็นหน่วยงานให้การทดสอบและรับรองผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ชิ้นส่วน และยางล้อ ประกอบด้วยการทดสอบในห้องปฏิบัติการทดสอบ และการทดสอบในสนามทดสอบกลางแจ้ง การทดสอบในห้องปฏิบัติการทดสอบอาทิเช่น การทดสอบมลพิษ การทดสอบการชนด้านหน้า การทดสอบเข็มขัดนิรภัย และการทดสอบยางล้อเป็นต้น สำหรับการทดสอบในสนามทดสอบกลางแจ้งมีจำนวน 8 แทร็กประกอบไปด้วย สนามทดสอบที่ 1 Noise and Wet Grip ทดสอบมลพิษทางเสียงขณะหมุน ทดสอบการยึดเกาะถนนบนพื้นผิวเปียก ทดสอบมลพิษทางเสียงที่เกิดจากรถจักรยานยนต์ ทดสอบมลพิษทางเสียงที่เกิดจากยานยนต์ตั้งแต่ 4 ล้อขึ้นไป สนามทดสอบที่ 2 Brake Performance ทดสอบระบบเบรก สนามทดสอบที่ 3 Park Brake ทดสอบระบบเบรก เบรกมือ สนามทดสอบที่ 4 Dynamic Platform ทดสอบอุปกรณ์บังคับเลี้ยว สนามทดสอบที่ 5 Handling ทดสอบระบบควบคุมเสถียรภาพของรถยนต์ และรายการระบบป้องกันล้อหมุนฟรี สนามทดสอบที่ 6 Noise Vibration and Harshness ทดสอบระบบการสั่นสะเทือนของรถยนต์ สนามทดสอบที่ 7 High Speed ทดสอบระบบเครื่องยนต์ และระบบส่งกำลัง สนามทดสอบที่ 8 Skid Pad ใช้เป็นสนามฝึกหัดขับยานยนต์ มูลค่าที่คณานับมิได้ต่อคุณประโยชน์ที่จะได้รับจากศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติแบบครบวงจรแห่งแรกและแห่งเดียวในภูมิภาคนี้
ท่านรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ไอ้ศูนย์ทดสอบยางล้อยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยมันสำคัญยังไงครับทำไมเราต้องมีด้วยครับ
ศูนย์ทดสอบ ยานยนต์นะฮะชิ้นส่วนและล้อยางเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากต่ออุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะและอุตสาหกรรมล้อยางนะครับที่ว่าสำคัญเนี่ยเพราะว่าหนึ่งประเทศไทยเนี่ยเรา ขณะนี้เราเป็นผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยนะครับอันดับ10กว่านะฮะประมาณ10เราเคยเป็นอยู่อันดับ9นะฮะในช่วงที่มีนโยบายรถคันแรกตอนนี้เราอยู่อันดับ12ส่วนล้อยางเนี่ยเราก็ส่ง เป็นอันดับ7ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับแล้วก็ติดอันดับ10ของโลกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ปล่อยให้แต่ละคนเนี่ยก็ทำไปนะหรืออุตสาหกรรมทำไปเนี่ยผมคิดว่าไอ้งานพัฒนาเนี่ยมันไม่สามารถยกระดับขึ้นไปได้เพราะความจริงเราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกแล้วเพราะฉะนั้นที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอเนี่ยนะครับก็เห็นว่าหนึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยนะซึ่งขณะนี้มีผู้ผลิตรายใหญ่ๆของโลกมาเกือบครบแล้วนะจะเรียกว่ามาครบแล้วก็ได้นะฮะ เรายังไม่มีศูนย์ทดสอบเลย จริงๆแล้วเนี่ย ยานยนต์เนี่ยนะฮะมันต้องการรวมทั้งยางล้อ ยางล้อนี่ก็คือเหมือนกับรองเท้าเนี่ยนะฮะแต่สำคัญกว่ารองเท้าก็คือถ้าไม่มีล้อแล้วเนี่ย มันไปไม่ได้นะครับแล้วความสำคัญของล้อยางนี่เกี่ยว กับยานยนต์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็เลยเสนอว่าประเทศไทยถึงเวลาแล้วควรจะต้องมีศูนย์ทดสอบนะยานยนต์ชิ้นส่วน รถยนต์และยางล้อ ยางล้อนี่ก็คือจริงๆก็คือชิ้นส่วนของรถยนต์ครับ
ท่านบอกว่าเราเป็น เรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ชิ้นส่วนแล้วก็ยางเราเป็นที่หนึ่งของอาเซียนแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ที่10ของโลกแต่ที่หนึ่งของอาเซียน
ครับ
ก็เดิมไม่มีศูนย์ทดสอบแล้วเราอยู่มาได้ยังไงถึงกลายเป็นที่หนึ่งของอาเซียนเราส่งไปทดสอบที่ไหนครับ
อยากจะเรียนท่านรองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางสมอเนี่ยสำนักงานมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมก็ได้กำหนดนะฮะ เขาเรียกว่ามาตรฐานของชิ้นส่วนรถยนต์นะแล้วก็ยานยนต์ นะ ที่เรากำหนดที่เราทดสอบเองนะครับมีประมาณ10กว่ารายการเท่านั้นตอนนี้ขณะนี้นะครับเพราะมันต้องมีไอ้เครื่องไม้เครื่องมือนะ
ครับ
ซึ่งทางรัฐบาลก็อนุเคราะห์ซื้อไอ้พวกนี้มาทดสอบแต่มีน้อยมาก
ครับ
รายการยกตัวอย่างเช่นกระจก
ครับ
นิรภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยมันมีมากขึ้นซะจนแบบ การทดสอบเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นชิ้นส่วนสำคัญต่างๆเนี่ยเช่นการทดสอบรถยนต์ทั้งคันเราต้องไปทดสอบต่างประเทศ
ส่งเป็นชิ้นๆไป
ส่งไปทั้งหนึ่งส่งไปทั้งคันนะฮะ
ทั้งคันเลยฮะ
หรือบางอย่างก็ส่งไปทั้งชิ้นนะครับ
ครับฮะ
อันเนี้ยเราต้องส่งไปต่างประเทศซึ่งเราก็เสียเงินค่อนข้างพอสมควรนะครับ
คำว่าเราหมายถึงทุกโรงงานที่เขาต้องส่ง
ใช่ครับ ครับเพราะมันต้องเข้ามาตรฐานนี้ครับ
แล้วปีหนึ่งเสียเงินไอ้ค่าส่งไปทดสอบสักเท่าไหร่ครับ
เฉพาะยางล้อเนี่ยนะครับ
ครับ
เฉพาะยางล้อนี่ก็ประมาณ300-400 ล้านนะครับ
300-400 ล้านต่อปี
เฉพาะยางล้อนะฮะยังไม่นับชิ้นส่วนอื่นๆ
ครับแล้วคิด
ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่ได้บอกกันนะ
ฮะ
อย่างสมมติว่าโตโยต้าเนี่ย
ฮะ
เขาก็จะส่งไปที่โตโยต้า
แต่เขาไม่บอกเขาไม่บอก
ของเขาเขาไม่บอกครับ
ครับ
แต่นี่ผมก็คุยแล้วบอกว่าถ้าเรามีระดับมาตรฐานเขาบอกเขาจะไม่ส่งไปละเขาจะใช้ในประเทศไทยซึ่งวงเงินไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเรายังคำนวณไม่ได้ว่าอีกเท่าไหร่
ครับ งั้นถ้ายางล้ออย่างเดียวปีประมาณ300กว่าล้านถ้านับรถยนต์ชิ้นส่วนได้อาจจะถึงเกือบพันล้านต่อปีเป็นไปได้
น่าจะถึงครับ
และที่ท่านลงทุนคราวนี้สักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 4,000 ล้านนะครับ
ก็ปีว่า4
แบ่ง
ปีคุ้มนะ4 ปีคุ้ม
ครับ
แล้วไอ้สนามเนี่ยฮะสนามทดสอบเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่าฮะ เป็นที่ดินของใครครับ
เป็นที่ดินของกระทรวงทรัพยากรนะ
อ๋อ
แล้วก็มอบให้ออปเนี่ยไปทำในเรื่องของปลูกสวนป่านะ
ไป
ซึ่งเราก็ไปขอปันที่มาก็มีที่มันก็เป็นหมื่นไร่นะครับเราก็
ครับ
ปันมาประมาณ 1,200 ไร่ครับ
งั้นที่ดินนี้จะสร้างกลางสวนป่า
จริงๆแล้วมันก็อยู่ติดถนนนะฮะเพราะเราขอที่ดินที่ติดถนนไม่งั้นรถเข้าไม่ได้เนี่ยนะครับติดถนนสวยเลยครับ
ครับฮะ ครับ
แล้วก็ มันเป็นเพียงหย่อมเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ครับครับ
ส่วนป่าที่มีหรือต้นไม้ที่เขาปลูกอยู่แล้วนะครับเราก็จะเก็บไว้ยกเว้นแต่ในพื้นที่ที่เราจะใช้เป็นแทร็ก
ครับ ครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเราจะเก็บรักษาไอ้สิ่งแวดล้อมไว้และอย่างหนึ่งการมีต้นไม้อยู่รอบเนี่ยมันก็เป็นเบาะกันเสียงนะไม่ให้ออกไปด้วยครับ
ครับ แล้วทดสอบอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่เห็นในวิดีโอเนี่ยนะฮะทดสอบตัวยางล้อแน่นอน อย่างรถยนต์นี่ทดสอบอะไรมันทดสอบทั้งคันไม่ได้หรือมันทดสอบระบบอะไรฮะ
ที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับตามโครงการนี้นะครับยางล้อ10ประเภท
ครับ
นะซึ่งยังไม่มีการทดสอบมาก่อนในประเทศไทยนะฮะคือมีบางส่วนอาจจะทดสอบบางประเทศไทยแล้วแต่ว่าเราก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะที่รวมเป็นที่เดียวกันนะครับ
ฮะ
แต่ที่บางอันที่แน่ๆเลยที่เรายังทดสอบไม่ได้คือ R117 นะฮะอันนี้เราต้องส่งไป ชิ้นละ 6,000 บ้างอะไรเนี่ย
ชิ้นละ 6,000
ชิ้นละ 6,000 นะครับเพราะมันมีค่าทดสอบแล้วมีค่าคล้ายๆค่ารับรอง
ไอ R1 ถึง 7นี่อะไรครับ
มันเป็นยาง ล้อนะครับที่สำหรับ ที่มีคุณภาพสูงนะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็ในการทดสอบเนี่ยมันจะต้องไอ้ผิวเนี่ย ที่เป็นไอ้ <laughs> มันจะต้องเป็นผิวพิเศษนะฮะ
ฮะครับ
แล้วก็มีอะไรต่างๆซึ่งขณะนี้มันยังไม่มีใครทำไอ้แทร็กที่มีผิวลักษณะเช่นนี้
ครับครับ
ทดสอบในเรื่องความเหนียวความยืดหยุ่นอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยการทดสอบแพงนะครับซึ่งอันนี้เราต้องส่งออกส่วนเรื่องชิ้นส่วนคืออย่างนี้ครับเราจะกำหนดรายการที่ทดสอบในนี้นะ
ฮะ ครับฮะ
32 รายการ
32รายการ
10 รายการเป็นเกี่ยวกับเรื่องล้อยาง
ครับ
และ R117 จะรวมอยู่ในนี้
ครับฮะ
นะครับอีก 22 รายการนั้นเนี่ยเป็นของรถยนต์
ครับ
รวมทั้งชิ้นส่วนรถยนต์
ฮะ
ถามว่าทำไมจะต้องมีแทร็กด้วย
ฮะ
ทำไมเรามีเป็นห้องแลบไม่ได้หรือ
ครับฮะ
ไอ้ที่เขาแบบล้อมันหมุนได้เนี่ยฟรีๆอย่างนั้นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทดสอบรถยนต์เนี่ยเวลาวิ่งจริงๆนะมันต้องวิ่งกันฮะ
ครับฮะ
คือไปทดสอบเบรกสมมติเบรกเนี่ยนะไปทดสอบในห้องแลบไม่ได้มันต้องเห็นทดลองจริงๆว่ามันดี
หรือระบบ suspension อย่างเงี้ย
ครับการทรงตัวนะครับเมื่อวิ่งถึงขนาดนี้แล้วมันสามารถทรงตัวได้
ฮะ
ยางนะครับไอการ สัมผัสผิวนะฮะเวลาวิ่งทางเอียงหรือว่า มีแฉะหรือว่ากรณีมีฝนเปียกนะ
ครับ
เราก็ต้องมีทดสอบหมดเลย
ฮะ
ว่าเมื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเป็น สนามทดสอบที่สมบูรณ์
ฮะ
ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ใช่แค่ทดสอบเฉยๆเราจะต้องรับรองด้วย
อ๋อเป็นที่รับรองด้วย
เป็นที่รับรองด้วยครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นของราชการแล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็การที่จะเป็นที่รับรองได้ต่างชาติเขาต้องมา accredit เรา
อ๋อครับ
นะฮะ
ฮะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราสร้างเสร็จตามแผนนะที่ออกมานี่คือว่าในปี 59 เนี่ย ปีหน้าเนี่ยนะครับเราจะสร้างไอ้ทดสอบไอ้ยางล้อเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับ
เป็นเซตของเขา
ครับ
ก็ประมาณ หลายร้อยล้านเนี่ยนะครับ เกือบพันล้านเนี่ยส่วนปี 60 นะครับ
ครับฮะ
เราจะสร้างแทร็กทดสอบรถยนต์
ฮะ
ทั้งหมดนะครับก็อาจจะปี 61 เนี่ยนะสร้างเสร็จ
ใน61สร้างเสร็จนะครับ
แต่ว่าถามว่าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะยังไม่พอต้อง ให้สถาบันของโลกเนี่ยนะครับที่เขา
เข้ามา accredit ก่อน
มา accredit
ครับ
เข้าใจว่าเราจะสามารถมีสนามที่ 1 ทดสอบได้ อันที่ 2 ก็คือว่า accredit ด้วยเนี่ยนะครับประมาณเสร็จสิ้นสมบูรณ์2562 ครับ
และที่ฉายให้ดูในวิดีโอซึ่งเป็น แบบมาตรฐานโลกนี่อันนี้ไปดูจากไหนมาฮะหรือไปลอกจากไหนมา
อันนี้เอาออกแบบของเยอรมันครับ
เอาของเยอรมันเลยนะฮะ
ในโลกนี้ที่คนที่จะออกแบบได้
ฮะ
แล้วก็ก่อสร้างได้นี่มีไม่มากนะครับ
ครับฮะ
อย่างที่ทางกระทรวงเนี่ยเราเคยส่งคนไปดูงานนะครับ ที่ทั้งที่ของอังกฤษนะแล้วก็ที่ของ สเปนนะครับแล้วก็ที่ของ เยอรมันเนี่ยนะครับเราก็ตอนนี้เราเอาแบบดีไซน์เข้ามาก่อนนะแต่ว่าเวลาที่จะลงมือสร้างจริงต้อง
ฮะ
redesign ทั้งหมดเพราะมันจะดูรูปทรงพื้นที่ layout นะฮะว่ามุมออกมาควรจะเป็นอย่างไรอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นในแบบนะคงจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่ว่า
ครับฮะ
Engineering Design เนี่ยจะต้องมาทำอีกทีนะฮะ
ตอนนี้เริ่มออกแบบแล้ว
แบบนี้ยังครับ
ยังจะเริ่มเมื่อไหร่
เพราะเราต้องเลื
ฮะ
อกอะไรผู้ออกแบบก่อน
ผู้ออกแบบก่อน โอเค
ซึ่งจะมีอยู่ผมเข้าใจไม่เกิน3รายในโลกนะฮะ
นะฮะครับ
ที่เขายอมรับว่า อะไรมีความสามารถในการที่ทำเรื่องนี้ครับ
ถ้าเราสร้างอันนี้นะฮะต้องบอกได้ไหมว่าเป็นศูนย์สมบูรณ์แบบอันแรกของอาเซียนบอกได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้นะฮะแล้วเราสามารถรับจ้าง
แล้ว
ทดสอบให้รถหรือยางล้อของประเทศอื่นได้ด้วยป่ะ
อ๋อได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภายใต้ AEC เนี่ยที่กำลังเข้ามาเนี่ยนะ
ฮะ
ประเทศไทยได้รับมอบหมายให้เป็น เจ้าเรื่องดีกว่านะเจ้ามือเรื่อง
เหรอฮะ
ยางล้อ
อ๋อเรื่องยางล้อโอเคครับ
แล้วก็รถยนต์เพราะเขารู้ว่าเราเนี่ยผลิตอันดับหนึ่งของอาเซียน
ฮะ ครับ
ทั้งสองประเภท
ทั้งยางอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะรองรับ AEC ได้เลย
ฮะ
แล้วเราก็จะได้รายได้
ฮะดีฮะดี
ที่ผมพูด ว่าเราเนี่ย500-600 ล้านเนี่ยผมพูดเฉพาะในประเทศไทย
ฮะ ครับครับ
แต่ยังไม่ได้พูดที่รับคนอื่นเข้ามานะครับ
ครับอ๋อครับก็ถ้าอย่างนั้น 4,000 ล้านนี่ผมคิดว่าลงทุนสัก 2-3 ปีก็ได้คืนแหละผมคิดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เรากำลังจะได้คือศูนย์ทดสอบยานยนต์ชิ้นส่วนและยางล้อนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องที่เราจะทำลักษณะที่เป็นโครงการของอาเซียนทีเดียวนะฮะ และถ้าเราทำสำเร็จซึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้าเราเริ่มตอนนี้ภายในปี 61 ก็จะเสร็จทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็จะกลายเป็นศูนย์ทดสอบ ยานยนต์ชิ้นส่วนและยางล้อของอาเซียนได้นะครับก็เป็นที่ ก็เป็นศักดิ์ศรีของประเทศอย่างหนึ่ง แล้วก็เราเนี่ยเป็นศูนย์กลางอันดับหนึ่งในการผลิตรถยนต์ ชิ้นส่วนและยางล้ออยู่แล้ว จะได้เป็นศูนย์กลางอันดับหนึ่งที่ครบถ้วนทุกอย่างเลย ทั้งทดสอบ และจะคงสามารถทำให้เรากลายเป็นศูนย์คงความอันดับหนึ่งของรถยนต์ยานยนต์และชิ้นส่วนได้ต่อไปครับ ก็ขอบคุณมากท่านรัฐมนตรีครับวันนี้ครับสวัสดีครับ